จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ที่บอกแล้วนะถ้าจุดหนักสงครามมาเนี่ยมันจะหนักกว่านี้ เห็นไหม เรารับทราบภาพนะ ให้ความร่วมมือก็คือป้าไปเอายาต่างมดดีว่านะมันจะได้บรรเทาโทษ
ไม่เรื่องไม่แล้ว
พี่ยังเชื่อว่าเรายังมียาถูกซ่อนอยู่เลยแต่ว่านะ
ผมมาที่ตัวปี
ใช่ใช่เข้าทางโรงเรียน
ใหญ่มากมึงเนี่ย มึงถึงจะนักกว่านี้เลยก่อนพี่พ่อได้แต่ว่า
เออนั่นเนี่ยมันปนใหม่มันปนบางอย่างใหม่นิดหนึ่งเลย
ก็ได้ยังเขาอยู่ในที่มึงเลยมึงเข้าใจยัง นะ โอ้ยครับ
น่าหวาอยู่
ถ้าไม่จัดผีไม่นั้นคุยออกมา
อ่า
เอาคุยออกมา ถึงเอาไม้มดทีหลังกัน เอาแกะ มดมาหนังกับผม ซึ่งที่เอามาเลยเดี๋ยวเรือมาแยงในอย่างตอนนี้ นะผีไม่จบถ้าเอาแบบเนี้ย อ่ะ นี่เกลือได้เนาะ นี่เกลือได้บีด้าม
ยา
อย่าบาซึ่งเอาไม้มดคุยออกมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่
คุยอย่างนี้จุดก่อน ก็พาออกมาเลยมดแล้ว นะนี่อย่าบานะ
คุยกัน
นี่อย่าบานะซึ่งอีกจุดหนึ่ง สวัสดีมีความเป็นเที่ยวอยู่นะที่ เรารับนะขอเป็นของเราโอ้นะ เดี๋ยวพี่เก็บใส่ถุงนะซึ่งเอาผ้าไปอีกจุดหนึ่ง
ผมหมายเม็ดเอาเม็ดนะ อย่าไปเดี๋ยวลูกเล่นเลยนะ
เอาไปอีกจุดหนึ่ง ผ้าไปเทียมดไป
ที่มากน้ำเนี่ย
เนี่ย
เออ ก็รู้หมดเลย
เอา คุยออกมา เอา
ยัง ตัดที่เท้านะ
ยังเลย
ไม่
ไม่ใช่เท่านี้หยุดนะน้องนะ
ครับ
พี่บอกแรง
มาผมเอาไว้ก็ไม่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่เอาไว้ไม่แล้ว
อ๋อแสดงว่า
ถ้าเอาให้มดต้องบอกให้ได้ว่าไม่ก็ ยังอีกจุดก่อน
มาเลยครับ
คุยออกมา
ตอนนี้ก็ทำดีกันแล้ว
นะผีใหญ่ นั่นนะผีให้คนได้ชี้ให้เล่ก็ได้นะ ผีบอกให้รู้ก็ได้
ที่เป็นมัดก็เนี้ยดู
เอา
มาผมต้องงานก็ไม่แล้วต้องงานกันเลย
แต่ตรงนี้ได้
เท่าไหร่
สองร้อยกันมา
เนี่ยมาควักมาเอง นะ ไปเชียร์หมด
ไม่มีแล้ว
ไม่ใหญ่
นี่แหละจริง
ถึงเรื่องถึงเรื่องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มา
ที่มา
อย่
ผมต้องงานก็ไม่แล้วอ่ะ
จะมีเลยที่ไอโอ๊
าทำหนีใส่คุยดีๆได้ก็คือคุยดีๆ
ที่มา
มาไม่มีผมต้องงานก็ไม่แล้ว
นะ ไป ไม่จ่ายไม่จ่ายไปอีกจุดหนึ่ง
มาผมต้องงานก็ไม่แล้ว
ใต้จุดนี้ปีปากไม่ชี้ได้ไป
ผมเอางานก็ไม่แล้ว
เดี๋ยวมา อย่าต้องชี้เองนะ
เปิดลงอยู่มั้งเลย
นะไม่ยัง เด็กชี้ให้อยู่ในมึงทำหนีใส่แบบนี้ ไม่ต้อง ไปชี้มา ถ้าพูดเองอ่ะชี้ไม่ยอม ออกมา แต่วันตกแรงได้กันมากอ่ะ
นั่นแหละ
เอาออกมาเลย
ตรงๆนั้น
มึงดู การนี่ก็รู้ว่าใต้ปองอ่ะ เขารู้มัดแล้วเนาะ เอาออกมาหมด
เอาจอบมาเอาจอบมาคุดเลยไหม
มันขุดเองครับเดี๋ยวมันต้องเอาออกมาเลย
ไม่เนี่ยผมบ้าสองไอ้ก็
ไม่ใช่เอาออกมา
นั่นแหละ
เออครับ
คุยไม้หมด
ไม่
อย่านะ
ไม่เลยครับนี่
คุยไม้จุดก่อน
ไม่มีเลยครับ มา
พี่บอกแล้วนะถ้าจุด